เขาบอกว่าหนึ่งในกฎของการที่จะโน้มน้าวหรือนั่งในใจผู้คนไม่ว่าจะทำให้คนรักขายสินค้าหรือว่าทำให้คน เข้ามาเป็นพวกเรา นั่นก็คือหนึ่งของคำว่ากฎ like attract like ก็คือกฎของการทำให้ความชอบไปเหมือนโดยบังเอิญ หรือ ตั้งใจ อันที่หนึ่ง มันอาจจะเป็นการทานหรือชอบ ทานเหมือนกัน อันที่สอง มันอาจจะชอบเพลงแนวหรือยุคเดียวกัน อันที่สามคุณอาจจะชอบสัตว์ ประเภทคล้ายๆกันหรือประเภทเดียวกัน เช่นแมว เช่นสุนัข เช่น นก เช่นอะไรที่มันแนวแนวเดียวกัน อันดับที่ 3 คุณอาจจะมีโลกส่วนตัวที่เข้าถึงกันด้วยความรู้สึก อันดับที่ 4 คุณโพสต์เหมือนเหมือนกัน วันนี้เรามาเจอกันกับผู้หญิงที่แบบว่าฉ่ำมากๆกับคำว่า perfect relationship นะคะคำว่า perfect คือคุณสามารถที่จะออกแบบมันได้ คือคุณสามารถที่จะดีไซน์มันได้ คือคุณสามารถที่จะบอกว่าฉันเอาอยู่กับความรักครั้งนี้ คุณเคยมีใจมั่นใจหรือมี self confidence ขนาดนี้กับความรักครั้งนี้ไหม คุณต้องใส่แรงกระแทกแรงอัดใน feeling แบบนี้ก่อน เขาบอกว่า คนที่จะมีความรัก success จักรวาลบอกว่า เมื่อใจคุณพร้อม เขาจะส่งคนที่ใช่มาให้คุณ ใจคุณต้องพร้อมประมาณว่า ฉันมั่นใจ ฉันชัดใจ ฉันเป็นผู้หญิงครบ ฉันเป็นผู้หญิงคนนอบน้อม ฉันเป็นผู้หญิงพูดเป็น ฉันเป็นผู้หญิงที่รู้ knowledge ทุกอย่างในการสร้างความสัมพันธ์แล้ว ฉันเป็นผู้หญิงที่ financial freedom งาน freedom มีอิสรภาพทุกอย่างในชีวิตที่ฉันจะให้ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่กับฉันแล้ว เขาก็มีความสุขแน่ ๆ คุณจะต้องสร้างความสัมพันธ์หรือสร้างอาณาจักรของตัวคุณอะให้มี attract แบบนี้ก่อนว่า ใครอยู่ใกล้ฉันคือสุข ใครอยู่ใกล้ฉันก็คือไม่อายใคร ใครอยู่ใกล้ฉันก็คือดีอะ สร้างแบบนี้ได้ยัง ถ้าสร้างแบบนี้ได้แล้ว รับรองกระซิบเลยว่า คุณคือผู้หญิงที่มีแรงอัดของคำว่า attract สูงมาก และมันเป็นสัญญาณดีๆว่าคุณเข้าใกล้ soulmate และเข้าใกล้คำว่า success ความรัก แน่นอน ไปดูกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อยากมาพูดในหัวข้อที่ อยากให้ทุกคนได้ success ความรัก เราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจถึง step ความรักที่แท้ true นะคะ ก็คือในความเป็นจริง ว่าโลกของความรัก ระยะทางไกลหรือความรักในเว็บเดทเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเรียกเราพูดเพราะกับเราเสมอต้นกับเสมอปลายกับเรา ยังไงก็ตาม แต่ถ้าตอนนั้นเขายังไม่ได้มาเดท ให้ทุกคนจำไว้ว่าสิ่งนั้นยังไม่ได้จริง 100% เมื่อไหร่ที่ความรักระยะทางไกลจะ success ก็คือเดท1เดท2ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราเลี้ยงสถานการณ์ให้มัน smooth สมบูรณ์ ไปจนกว่าจะได้เดทหนึ่ง คนบางคนเดทหนึ่งก็ยังไม่ได้ชนะนะ มันต้องเป็นเดท2เดท3บางคนเดทหนึ่งถูกขอแต่งงานแล้วก็มี อันนั้นคือเขาตรงสเปคเคมีตรงกันโดยที่ไม่ต้องรออะไร คนบางคนเป็นเดท2เดท3แต่บางคนน่ะยังไม่ได้เดทเลย แล้วเราก็ไปทำให้เหตุการณ์มันจบ ด้วยสถานการณ์ของโควิด หรือความรักทางไกลเนี่ย มันมีพบเบ้มหรือปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เป็นตัวดึงสถานการณ์ไว้อยู่ สิ่งที่เราต้องทำไว้ก็คือการเลี้ยงสถานการณ์ให้เขารู้สึกว่าเราพิเศษด้วย นั่นก็คือหลายๆเคสจะเป็นฝ่ายรอรับอย่างเดียว ครูฝากไว้ว่าอันนี้จะทำให้จบความสัมพันธ์ ควรจะต้องเป็นทั้งฝ่ายรับและฝ่ายให้ คือรับในที่นี้อย่าเป็นความที่เรามีฝ่ายรับอย่างเดียวก็คือ เธอต้องมาอยู่กับฉัน เธอต้องให้ฉัน เธอต้องยอมฉัน เธอต้องเชื่อฉันอย่างเดียวไม่ใช่ ในความเป็นจริงบ้านของเราประเทศของเราเป็นประเทศที่เราไม่ได้ high เทคโนโลยีหรือ high financial ขนาดเขา บางครั้งเราก็ต้องปรับจูนครึ่งทางบ้าง เราไปไปมามาไหม เธอก็น่าจะอยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับพ่อแม่ เธอก็น่าจะอยากมาที่บ้านฉัน เพราะบ้านฉันอาหารถูก บ้านฉันมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดี มีบรรยากาศที่ดี แต่ในขณะเดียวกัน เราลองไปอยู่ทั้งสองฝั่งก่อนไหม ลองเรียนรู้ก่อน เธออย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งให้เขาตัดสินใจว่าโชะโชะโชะว่าต้องอยู่กับฉัน เข้าใจไหม นี่มันคือความคิดที่ติดลบ เราจะต้องพูดให้เป็นว่าให้เราเรียนรู้ทั้งสองฝั่งก่อนว่าฝั่งไหนดี ฝั่งไหนที่มันดีกับเราที่สุด เราค่อยเลือก คุณจะต้องพูดให้เป็นแบบนี้ อันนี้คือฝากไว้ในเคสที่เป็นความรักทางไกลแล้วเรามีผลรับคือเรารับฝ่ายเดียว พอรับฝ่ายเดียวไม่ว่าเขาจะให้เงินให้ของรับมากๆมีผลต่อการเป็นศัตรูในสมองก็คือณที่สุดเขาจะมองเราไม่คุ้ม อันนี้ฝากไว้นะทุกคนนะ และวันนี้ในต้นไลฟ์บอกไปแล้วนะคะ ในต้นวิดีโอบอกไปแล้วว่า อันนั้นคืออยากฝากถึงผู้หญิงทุกคนที่จะเดินสายความ success แห่งความรักไม่ว่าจะสายความรักทางไกลทางใกล้ก็ตาม แต่ขอให้เป็นคนละครึ่งทางนะคะ ในความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งแตกหักเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายได้อย่างเดียวนะคะ เพราะความรักคือคำว่าเสมอภาค คือคำว่าสมดุล ที่เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาสูญเสียเกินไป ที่เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาพยายามเกินไป เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไม่พยายามกันไป เขาก็ต้องไม่พยายามกันไป เพื่อให้รักษาน้ำใจซึ่งกันแล้วกันไว้เนาะ แล้วมันจะได้ซึ่งคำว่าประทับใจ และได้ซึ่งคำว่าเขาแบบ proud of แล้วเขาก็รู้สึกโรแมนติกหรือ deep love กับคุณ ที่เขาเรียกว่าการทำให้เขารู้สึก deep mind และทัดใจ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะสวีทเขาจะหวานเวอร์หรือเขาจะพยายาม แต่คุณต้องทำให้เขารู้ว่าคุณก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยปล่อยมือจากเขาในคำว่าพยายามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึงเมื่อคุณรักษาระดับได้จนถึงได้เดทแล้ว เราจะมาพูดภาษากายที่เขาแสดงว่าเขาชอบเรา มากๆ ก็คือ 1. เขาเสมอต้นเสมอปลายในการแชทการขอแล้วการพูด อย่าเพิ่งเห็นว่าเขารักษาคำพูดไหม แต่ดูความเสมอต้นเสมอปลายตรงนี้ก่อน เมื่อดูตรงนี้ได้แล้วปุ๊บ เราจะไปดูวันที่เดทคือข้อที่2 วันที่เจอกัน เขามองคุณแบบพิเศษไหม นั่นก็คือในตามีรอยยิ้ม หมายความว่าในตาเขามันมีความ proud of หรือประทับใจ ซ่อนอยู่ ซึ่งคุณจะเดินไปไหน ย้ายตัวไปไหน หรือเดินไปห้องน้ำแล้วกลับมา ตาเขาก็ยังจับจ้องที่แอบซ่อนถึงความ proud of อันที่3 เขาขยับเสื้อ ขยับผม ขยับเข็มขัดเบาๆอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเจอสิ่งที่อยู่ข้างหน้าที่มันถูกใจที่สุด แบบเก็บทรงไม่อยู่ ก็คืออาการของการอายโดยความ automatic ที่มันไม่สามารถ control ได้ อันที่4ก็คือเขารู้สึกว่าสัมผัสเราเบาๆ แบบทนุถนอมไม่ว่าจะโอบเอว จับมือ จับผม จับเสื้อเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเป็นแบบนั้น อันดับที่4ก็คือ เขาเอียงศีรษะเข้ามาใกล้เราโน้มเข้ามาใกล้เรา เราก็โน้มใกล้เขา มันเป็นเอฟเฟกต์ของกฎแรงดึงดูดที่มันเห็นคนที่ชอบหรือคนที่ใช่แล้วไม่ได้พยายาม หรือไม่ได้ control แต่มันไปเองเอียงไปเองนะคะ อันดับที่5ก็คือ เขาพยายามที่จะเอาสิ่งขวางที่กั้นอยู่ขวางอยู่ ยกออกไปเลย เพื่อให้เขามาได้ใกล้คุณ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่มันไม่ได้เกิดจากการ play กันอะไร แต่มันเกิดจากการเจอสิ่งที่ใช่ต่อหน้าต่อตาแบบหลายคนถามว่า และแบบจับมือกันตอนขับรถละกูกุมมือไปตลอด อันนั้นก็คือความคลั่งรักหรือความหลงในสมองของเขามันรู้สึกแบบเจอสิ่งที่ใช่ อันนั้นก็นับนะคะ แล้วก็อันดับที่ 7 ก็คือเขามีการที่แบบทำ like attract like ก็คือทำพฤติกรรมเหมือนเรา ไม่ว่าจะชอบสัตว์ โพสคล้ายกัน กินคล้ายกัน ทานคล้ายกัน พูดคล้ายเราชอบหรือ knowledge หรือเคมีบางสิ่ง something คล้ายเรา อันนี้จัดว่าเป็นภาษาเบาๆที่นำมาฝากในวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าคุณจะชอบ